ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี คนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเจอกันในเด่นล่างรัฐบาลไทยนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรที่แอดทำไว้ตลอดครับ แต่ก็ไม่ได้นำมาใช้นะครับ ได้นำมาใช้เดินดีนะครับ เดินดีเป็นสูตรสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวช่องแอดจะติดแดงนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนช่องด้วยครับ ดูโฆษณาให้จบเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทำคลิปดีๆ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ก็ยังมีงวดหน้าเสมอนะครับ ก็แอดก็ไม่โดนเหมือนกันครับ ซื้อห้าเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ ออกเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เน้นเกือบถูกนะเน้นไปที่เจ็ดเนาะ แต่ว่าก็จับคู่มันออกเบิ้ลนะครับมันออกเบิ้ลก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ตามต่อเนาะ ตามต่อนะครับสำหรับเด่นล่างแบบสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับเมื่อประจำที่สิบหก หนึ่งศูนย์ขีดหกสิบแปดนะครับเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง เด่นล่างสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับสูตรเก่านะครับสูตรนี้นะสูตรเก่านะครับสูตรเก่าก็มากันเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเริ่มงวดที่ออกห้าศูนย์นะครับก็สำหรับผลที่ออกนะครับออกห้าศูนย์นะครับเข้าไปที่เลขศูนย์นะครับเข้าไปที่เลขศูนย์ก็งวดที่สองนะครับสูตรนี้ทำได้นะครับสองสามสี่แล้วก็ห้านะครับก็มาดูผลที่ออกนะครับห้าสี่วันนี้มาสองตัวเลยนะครับวันนี้มาสองตัวก็งวดที่สามนะครับสูตรนี้ทำได้นะครับหนึ่งสองแล้วก็สามสี่นะครับออกนะครับ สามสองนับสามสอง หก เจ็ด แปด เก้านับ ออกครับ สามหกนับสามหกก็เข้าไปที่เลขหกนับ เข้าไปที่เลขหกนับ งวดถัดไปนับ มา สามสี่ ห้า หกนับ ก็มาดูผลที่ออกนับ แปดห้านับแปดห้า แปดห้านับ ก็งวดถัดไปนับทำได้ เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนับ ก็ออกนับ ศูนย์หกนับศูนย์หก
วันนี้มีกะปิวันนี้ แต่ด้วยแล้วจ้ะ
งวดถัดไปนับ ได้ สี่ ห้าหก เจ็ด ออกนับแปดเจ็ด แปดเจ็ด ก็งวดถัดไปนับ ทำได้ครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออก สองศูนย์ ออกสองศูนย์ครับ งวดถัดไปครับทำได้แปด เก้าศูนย์หนึ่ง
ตรงโนนลาวนี่ครับ คุณรถโนนลาว
ออกนับศูนย์หก ศูนย์หก
รถที่โนวัดเนี่ย
ก็งวดถัดไปนับ ได้ หก เจ็ด แปดเก้า ก็ออกนับ เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง งวดถัดไปนับ ทำได้สามสี่ ห้าหก ก็ออกนับ สองหกสองหก งวดถัดไปนับทำได้สอง สามสี่ ห้านับ ก็ออกนับ ห้าศูนย์นับห้าศูนย์ งวดถัดไปแล้วทำได้เนาะ สามสี่ ห้า หก หกสาม งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้เนาะ สูตรกระดาษครับสูตรกระดาษแอดขอมาเขียนหน้าฝั่งนี้นะครับ โอ้หกสามนะครับ งวดถัดไปนะทำได้ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะ ดูผลที่ออกนะ สามหนึ่งนะงวดนี้หลุดเนาะวันนี้หลุดงวดเดียวนะ ก็หลุดงวดเดียวงวดถัดมานะทำได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ออกนะ ห้าแปดก็แปดมาเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะหลักหน่วยล่าง หมดเมื่อกี้เลยนะครับทำได้ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปด ก็ออกนะเจ็ดเจ็ด เนี่ยเดินดีนะแต่ว่าเม็ดไม่ได้นำมาใช้วันถัดไปนะศูนย์หนึ่งสอง สามนะ ก็ออกนะ รอผลนะรอผลเนาะ งวดประจำวันที่ สิบหก ทับหนึ่งศูนย์ทับหกสิบแปด ลงให้ วันที่ สามทับหนึ่งศูนย์ทับหก สิบแปดนะครับ มาสองตัวนะหกสามเลยนะมาสองเข้าสองตัวนะ วันนี้เข้าไปที่ห้านะ แปด หกนะครับ หกสองหก นี่เก้าออกเก้าหนึ่งนะครับ นี่ออกศูนย์ ศูนย์หก ออกศูนย์ออกสองศูนย์ แปดเจ็ด ได้ศูนย์ออกศูนย์หกนะครับ นี่ห้านะครับ แปดห้า วันนี้สามหกนะครับ สามวันนี้สามกับสองนะครับ นี่ห้ากับสี่นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับ เอฟ ซี เก่าก็ฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะครับเพื่อเป็นค่าน้ำนมให้ กับหลานเนาะ ได้มีค่าน้ำนมให้หลานเลี้ยงดูหลานต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปได้นะครับที่หน้าช่อง ท่านใดสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับกดเข้าไปได้นะครับ ใครสนใจหนังสือเล่มไหนไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็ สั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านนะครับของประมาณ สองสาม วันก็น่าจะถึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ